สวัสดีครับ วันนี้วางอวนได้ปลาโมง ปลาตังเกยปลารถ ปลาโมงปลาโมง ได้ปลากัน
นี่จะมาเลยคุยน้าก็ลงมาทำเลย
ปลาโมงปลาโมงปลาโมงวางอวน ได้ปลาชิงช่างครับ ปลาชิงช่างปลากระตาก วิวสวยงามเข้าบ้านแล้ว ได้ทีหนึ่ง ปลาโมง ได้ไปกินแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ลังน้ำแข็ง สุดท้าย ได้มาก พี่น้องเอ้ย วันนี้ ดูวิวทิวทัศน์บรรยากาศธรรมชาติ สวยๆ งามๆ นะพี่น้องเนอะ เรือวิ่งเข้าบ้านแล้ว ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก เชิญเข้าชมเข้าดูในคลิป ก็จะขอบพระคุณมากๆ ครับ